สวัสดีค่ะชื่อสกุณา รามคุณเสนนะคะ เป็นเจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดล อยู่ที่ตำบลคลองควายอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ ขนาดแปลงของเรานะคะเป็น ขนาด พื้นที่ 3 ไร่ ค่ะ ก็จะแบ่งเป็น ในส่วนของโคกใช้สำหรับปลูก ไม้สูงไม้กลางค่ะ ก็จะมีพวกไม้ ป่าเบญจพรรณ พืชผล ไม้ผล นานาชนิดนะคะ อาทิเช่น มะม่วงกล้วยอ้อย แล้วก็ จะมี ไม้ผลอื่นๆก็อีกหลากหลายชนิดค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของหนองก็จะเป็น เราจะเลี้ยงปลาเบญจพรรณนานาชนิดนะคะ ก็มีหลากหลาย ในส่วนของหนองเราจะมีบ่อใหญ่ๆอยู่2บ่อ แล้วก็จะเป็นส่วนของคลองไส้ไก่ ในพื้นที่นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นในส่วนของนาเราก็จะปลูกนาด้วย แล้วก็สลับกับปลูกพืชอ้อยค่ะ ในส่วนของการแปรรูปเราก็จะมีการนำผลผลิตที่ได้จากในโคกหนองนามาแปรรูป ผลผลิตแปรรูปของเราก็จะมีมะม่วง เราก็จะไปทำมะม่วงกวนมะม่วงแช่อิ่ม แล้วก็จะมีกล้วยเราก็ทำเป็นกล้วยตากหรือกล้วยฉาบเนี้ยค่ะ นอกจากจะมีผลผลิตแปรรูปแล้วในกลุ่มของเราก็จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจด้วย กลุ่มโอท็อปด้วยจะผลิตขนมไทยตามฤดูกาลก็จะมีกระยาสารทกะละแม ขนมกงไข่เค็มแล้วก็ขนมไทยอื่นๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เข้าร่วมกิจกรรมกับ กระทรวงมหาดไทยในการทำโคกหนองนาแล้วนะพอเราเหมือนเราตั้งหลักยืนเป็นหลักได้ มีผลผลิตมีต้นไม้เติบโตให้ผลผลิตเราแล้ว เรายังเปิดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกันนะคะ แล้วก็ยังมีการเปิดสอน แล้วก็เปิดฝึกอบรมในการทำผลผลิตแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูป ผลผลิต พืชผลในโคกหนองนา ก็ยังมีการ ฝึกอบรมการปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ ให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ทางเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามาสู่ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบ้านไร่อบสุขค่ะ